กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อมาพบกับสองสาวครูคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวครูมาอยู่ถนนร่มเกล้าพี่น้อง ร่มเกล้าสาวครูสิไปสนามบินสุวรรณภูมิ สาธุพี่น้อง เส้นทางน่ะงามงามพี่น้องเอ้ย แต่ก็ เห็นเครื่องบิน หรือว่าเห็นยนต์เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจักสิเห็นนำสาวครูหรือบ่แหละ บินไปบินออกบินเข้าอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบินขึ้นบินลง ยังมีนักเรียนพี่น้องนักเรียน สนามบินสุวรรณภูมิ นี่ถนนพี่น้อง ถนนเส้นนี้ สาวครูก็กำลังเคยมาเทื่อทำอิฐพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวครูแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดโธ่ คือเห็นเครื่องบินใหญ่แต่บัดนี้ ถนนร่มเกล้า ไผแหน่เคยมาพี่น้องไผแหน่อยู่แถวนี้ ป๊าดโธ่ มาพ้อรถติดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ นี่มันมีป้ายบอกว่าสุวรรณภูมิชิดขวา แต่ว่า สาวครูมาฮอดนี่ก็ สิว่าแนวใดมันก็ช้าเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่ารถติดพี่น้อง แต่ว่าก็ค่อยไป ว้าว ทางก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เบิ่งเครื่องบินเครื่องบินโอ้ยเห็นบ่พี่น้อง แต่ติดสายไฟเนาะพี่น้องเนาะติดสายไฟแต่ในความเป็นจริงเห็นยนต์ใหญ่ใหญ่ หลังจากที่รถติดระยะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเราก็มานี่ อุ้ยเครื่องบินพี่น้องบักใหญ่เห็นบ่ อืม อันนี้เส้นทางไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งรถ มาเบิ่งเป็นหมู่สาวครูแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดโธ่ โอ้โฮ มาพี่น้องขึ้นเรา ป๊าดโธ่ เห็นบ่ถนนพี่น้องความอลังการ อ้า ยาวเหยียด นี่รถเมล์รถเมล์แต่ว่ามาได้เด้อพี่น้องผู้ลางคนก็ขึ้นทางด่วนมาแต่สำหรับเรามาทางปกติอ้าวนี่เราก็ตรงไปนะพี่น้องเนาะอ้าโธ่งามเด้พี่น้องเอ้ยสมางามแท้อื้อหือเบื้องหน้ารถติดแท้ติดว่าพี่น้องนี่เบิ่งแหน่อ้าโธ่อ้าเส้นทางนะพี่น้องแล้วเราสิรู้ได้จั่งใดอ้าโธ่อืมพี่น้องพี่น้องสาวครูเห็นเครื่องบินแล้วอ้าโธ่เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นบุญหูบุญตาอืมอ้าโธ่พี่น้องตอนนี้สาวครูก็มาอยู่ข้างๆสนามบินแล้วได้สุวรรณภูมิแดนฮักโอ้ได้บ่พี่น้องอ้าโธ่สาวครูอยู่เลียบๆแถวๆสนามบินนั่นแหละพี่น้องอุ๊ยยนๆๆๆอ้าโธ่ๆๆอุ๊ยความจริงน่ะเราแนมเบิ่งอะตัวใหญ่ใหญ่แต่ว่าบัดเราเบิ่งในกล้องเนาะพี่น้องเนาะมันก็อาจสิตัวน้อยนี่อ้าโธ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยความอลังการของถนนเห็นบ่พี่น้องโอ้ยอ้าจักสิตัดกันไปทางใดอืมเบิ่งเบิ่งพี่น้องสาวครูพาเกี่ยวเบิ่งก่อนอ้าที่โธ่อืม อ๋ออาจอาจสิอันนั้นแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนื่องจากว่าแสงแดดอ่าแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่อ่าพี่น้องอยากอยากให้อันพี่น้องปองปายได้เห็นนำกันความอลังการงานสร้างของถนนโอ้ยเรียงรายกันเป็นแถวอยู่อาโธ่มากระดอกกระเดียอีพ่ออีแม่ถนนอีหลีนี่เพิ่นก็มีจอให้เราเบิ่งอาโธ่อาคารผู้โดยสารอาแต่พี่น้องสาวกูสิได้เห็นเครื่องบินใหญ่ยนต์ใหญ่แต่บางคนเพิ่นก็บอกว่านกใหญ่โอ้ยมันเป็นอิหยังที่แบบว่าอลังการเด้อพี่น้องอืมเห็นนำสาวครูบ่พี่น้องเครื่องบินกำลังสิลงโอ้ป๊าดโธ่มาเบิ่งก่อนพี่น้องเทื่อมีโอกาสได้มานั่งโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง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 ให้เบิ่งความอลังการของเส้นทางอืมเราสิไปจอดรถเนาะพี่น้องเนาะอาโธ่เราเข้ามาฮอดสนามบินแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าสิไปจอดรถจอดรถอยู่ชั้นหนึ่งโอ้ยฝนตกพอดีเนาะเราก็สิมาฮอดเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเด้อขอบใจหลายๆสำหรับคลิปนี้